การเดินทางของพวกเราทั้งสองคนว่าเราเดินทางกันได้ขนาดไหนแล้วก็เริ่มต้นยังไงที่จุดไหนเคยเป็นยังไงตอนแรกที่ดูไปก็รู้สึกว่าเออเราก็ได้เดินทางมาในชีวิตที่ค่อนข้างที่จะมีการแข่งขันเยอะมากมีอะไรใช้ตัวเองเยอะมากแต่เราก็มีการเดินไปด้วยกัน ก็ม,มีใจมากที่เราได้ไมาเจอครับผมก็อยากขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่มาในวันนี้นะครับผมผมว่าครั้งน,นี้น่าจะเป็นอคอนสเสิร์ตครั้งที่สาของพวกผมแล้วที่นี่ผมก็เราก็มีใจทุกท่านที่รับกาสได้มาคือมันมีอะไรหลายอย่างมากที่ กังวลนะในคอนเสื่อมถอยเพราะว่าผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมทำในเมื่อกี้มันจะใจคนตามแต่ว่าผมสึกว่าผมพยายามที่จะหาอะไรใหม่ๆมาพยายามใช้ประโเองอีกนหม่ๆทำอะไรที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนให้ให้คนรู้ว่าเออเราอพยายามนะที่ที่เราจะได้ไปถึงจุดนั้ผมดีใจมากที่เปคนแบบ So with third time here uh, in I don't know if you guys came to the first one and the second one, but yeah. I really appreciate you all being here. Very, very grateful to have you guys here. Uh, behind my back, supporting me, supporting Florida, uh, supporting everyone in GMMTV. I uh, want to give back to you guys. Hopefully, uh, I'll see you guys in the country, in your places, and. Yeah, next year we will have tickets to heaven. Hopefully we're going to have... ่าท่านเชิญที่มาให้มันสมบูรณ์แบบส่วนแล้วก็เต็มที่ที่สุดขอบคุณแม่เปิดรักเพือ่อนขอบคุณแม่ขอบคุณแม่ดีใจที่ได้เป็นฐานเงินแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยครับที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับก็ก็คือผมก็พูดทุกครั้งด้วยแหละ ตนี่บุญคุณทุกคนนะที่แบบทุกคนทําให้ผมมีวันนี้ได้ทํำให้ผมทําตามความฝันได้ได้มีโอกาสเล้ยงคอบคัวได้ได้มีโอกาสเป็นหนวัวหน้าครอบครัวได้ก็แหมก็ก็อยากขอบคุณนะลรัขอบคุณผมก็จะพูดขอบคุณทุกครั้งนะผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเยอะแยะนะผมก็ นะแล้วผมก็พูดเสมอแล้ว,ลวผมก็พูดทุกครั้งที่เจอพี่มแฟนคลับทุกคนว่าผมนี่แหละจะทำพัฒนาตัวเองพัฒนาทุกอย่างเลยทำใหออ้ทุกคนมีความสุขก็ก็จะทำเรื่อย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 ๆืต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีคนรู้เลยผมผมสัญญาจริงว่าว่าผมจะทำแบบนั้นนะครับแล้วก็ กันมาก็รู้สึกว่าช่วงที่ผมเขา้าวงการประมาณสี่ห้าปีอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันก็เป็นช่วงเวลาท่านสั้นนะแต่ว่ารู้สึกว่ามันก็ผ่านมายากกันผมว่ามันยากสำหรับผมมากเลย แต่ว่าคือถ้าส่วนหลักๆทุกคนเลยคือผมไม่ได้เฟซว่าผมไม่ได้พูดที่จะเอาใจทุกคนนะว่าเออผมผ่านเรื่องร้ายๆผ่านเรื่องที่มันมันมันยากสอหผมได้เพราะว่าคือทุกคนที่นั่งตรงนี้เลยไม่รู้ว่า international fan ฟังออกไหมช่วยแปลให้เราฟัง,งด้วยนะเพราะว่าก,ก็จะเดี๋ยวสุดที่สุดนะใช่คือท้ายที่สุดคือขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณ,คณทุกคนจริงจากหัวใจนะจะทำสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆจนกวเก่งทุกวันแล้วก็จนกว่าพี่จะแก่ผมจะแก่ yeah man